อ่ะพี่แบมค่ะวันนี้มาร่วมเปิดช็อปของที่นี่เป็นยังไงบ้าง
ไป
ครับผมก็LV The Place นะครับก็รู้สึกดีครับผม
อ่ะแป๊บนึง เอาเลยปะ
เอาเลยเร็ว
อะไรนะครับผม
โอเค
โอเคเอาเริ่ม
คำถามมันคืออะไรนะ
มาร่วมช็อปวันนี้เป็นไงบ้าง
ได้ครับ ผมก็วันนี้ LV The Place ครับผมรู้สึกดีที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ในฐานะก็ House Ambassador ของ LouisVuitton นะครับก็รู้สึกดีที่เขาเลือกบ้านเราเนี่ยเป็นที่แรกที่จะทำ LV The Place
อ่าพี่แบมเพิ่งได้รับตำแหน่งของ
ค่ะ
House Ambassador ที่นี่ด้วยเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเอาจริงก็ตกใจนิดนึงครับผมแล้วก็รู้สึกดีด้วยครับยังไงผมกับ LouisVuitton เนี่ยเราก็มี skinship กันมาประมาณ2 ปีครึ่งแล้วครับผมแล้วในที่สุดเขาก็แบบว่ายอมรับในตัวผมนะแล้วก็แบบ ให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งของแบรนด์เขา
เมื่อกี้เท่าที่เดินชมชอบ
วันนี้มีแบบหลายโซนด้วยมีหลายๆ
ชอบ
ใช่ครับผมก็ผมได้มาดูก่อนแล้วเรียบร้อยแล้วครับผมก่อนที่ผมจะไปWorld
ส่วนเลย
Tour ที่ลาตินมาครับผมซึ่งข้างในครับมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยครับผมก็เดี๋ยวอยากให้ทุกคนแบบว่าแบบคนที่เขายังไม่ได้มาเนี่ยก็แบบมาดูกันได้
มีสะดุดตาบ้างหรือยังคะแบมขา
สะดุดตาเหรอครับผม
เออ
อ๋อที่สะดุดตาผมว่ามันน่าจะเป็นพวกแบบ ที่มันเป็นวินเทจหน่อยครับผมที่แบบว่าเราจะแบบไม่ค่อยได้เห็นกันแล้วว่าคนที่แบบว่า คือที่คือ LouisVuitton เนี่ยผมว่าเป็นแบรนด์ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีบางชิ้นที่มันเป็น history ของเขาครับผมซึ่ง อยู่ที่นี่ที่ประเทศไทยครับก็สามารถมาดูกันได้
อย่างวันนี้เราได้ถ่ายรูปไปหลายแม่หลาย
กับช็อปนี้ที่เมืองไทยเป็นไงบ้าง
นะ
อ่ะช็อปนี้ที่เมืองไทยเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับผม
ช็อปนี้ที่เมืองไทยเป็นไงบ้าง
ช็อปนี้ที่เมืองไทยเหรอครับผมก็เอาจริงๆผมเรียบร้อยแล้วครับก็ไป แอบไปซื้ออะไรมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
การตกแต่งเป็นไงบ้าง
ผมชอบนะผมคือจริงๆผมว่าช็อปข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดไอ้ตรงที่มันเป็นโลโก้ LouisVuitton เยอะๆครับผมถ้าเกิดทุกคนดู detail ดีๆเนี่ยมันจะเป็นโลโก้เล็กๆอีกอันหนึ่งแบบว่าแบบ ออกมาอีกครับผมไม่รู้ผมจะอธิบายยังไงเหมือนกันแต่ว่าคือผมว่าช็อปเนี่ยครับผมนอกจากที่แบบว่าแค่มาซื้อเสื้อผ้าหรือว่ามากินกาแฟมากินกับข้าวแล้วเนี่ยผมว่าคือมันมีอีกหลายๆอย่างแล้วก็อีกหลายๆด้านที่แบบทุกคนสามารถมาเรียนรู้กับ LouisVuitton ได้
อย่างวันนี้ถ่ายรูปไปหลายมุมเลยคิดว่าจะเป็นแบบว่า inspire ให้แฟนๆมาถ่ายตามไหมคะ
อ๋อ ก็ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับผมว่าแล้วก็ยังไงก็เห็นแฟนคลับหลายๆคนเขาก็แบบว่ามาซื้อแบบหลายๆแบบ product ที่ผมใส่ไปแล้วครับผมซึ่งผมก็แอบตกใจนิดนึง
จะเป็นเจ้าพ่อโซเอาไหมคะ
เออ
โอ้โหโซเอาของ LouisVuitton เลยเหรอครับผมแต่จริงๆคือมันไม่ต้องใช้ power ของผมคือเขาก็โซเอาอยู่แล้วครับผมก็แบบว่า
อ่ะ
ได้เป็นส่วนร่วมหนึ่งผมก็แบบเป็นเกียรติมาก
ค่ะแบมแบมฝาก
พี่แบมพูดถึงงานมาปิดทัวร์คอนเสิร์ตที่ไทยด้วยเป็นยังไง
ได้ครับผมก็จริงๆเพิ่งเสร็จที่ลาตินได้2 วันครับผมเองยังเจ็บคออยู่นิดนึงครับผมแต่ว่าก็ยังได้ครับแล้วก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าไปยุโรปอีก3ที่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาปิดที่ประเทศไทยราชมังนะครับผมในที่สุดก
ในที่สุดราช็มังก็มาแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวกับทีมแบบว่า มีอะไรใส่หมดทุกอย่างแล้วผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ย สนับสนุนเหมือน ตอนนี้ก็พอแล้วครับผมเพราะว่าหลายๆคนก็ดูเหมือนแบบว่าให้ความสนับสนุนมากทั้งคนที่เป็นแฟนคลับของผมแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของผมด้วยครับผมก็อยากขอบคุณที่แบบว่า มาร่วม support แล้วก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้กับคนไทยคนหนึ่งอย่างผมครับ
คือ
ผม
เขาบอกว่าวันที่ประกาศกับวันคอนเสิร์ตคือมันเป็นเรียงเลข1
แบมเลือกมา
2 3 4 5 6 7อันนี้คือความตั้งใจของแบมยังไงบ้าง
คือเอาจริงผมก็เพิ่งรู้ครับ เพราะว่าผมไม่ได้นับปีแบบไทยมานานมากแล้วผมซึ่ง
เออ เออ
วันที่ 4 พฤษภาเนี่ยจริงๆผมไปดูหมอดูมา
อันนี้คือหมอดูมาให้มาจริงๆ
แล้วผมก็ถามว่าแบบวันไหนดีอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า 4 พฤษภาจะเป็นวันที่ดีที่สุด
อ่า
ครับผมแล้วพอลงมาแล้วแบบคือมันดีมากเลยครับผมแต่ละคนก็เหมือนจะไม่ได้ติดงานไม่ติดสอบไม่ติดอะไรเลยผมก็แบบว่า
ค่ะ แบมแบม
happy ครับผม
แบมแบมเต็มโชว์อะไรให้คนไทยบ้างไหมคะ
เตรียมโชว์โอ้ยบอกตอนนี้เหรอครับผม
เออ
spoil นิดนึงได้ไหม
เร็วไป
เ
เดี๋ยว
ไม่ทำไมเราเลือกปิดเรือ
ออ
world tour ที่ประเทศไทยอ่ะ
ก็บ้านเกิดเรา
มันเกิดแล้ว
ครับผมแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็คือจริงๆผมว่าแบบจริงๆหลายๆประเทศเขาก็เรียกร้องที่จะแบบว่า แบบให้ไป encore ที่ประเทศเขาเนี่ยแต่ผมว่า บ้านเกิดเราเนี่ยแล้วก็รวมทุกคนทุกประเทศเนี่ยครับผมมารวมที่บ้านเกิดเราน่าจะเป็นภาพที่สวยที่สุด
สุขภาพพร้อมไหมคะพี่แบม
ไอ้ครับผม
สุขภาพพร้อมไหม
สุขภาพพร้อมไหม
พร้อมครับผมตอนนี้เดี๋ยว <laughs>
พอ
เอาที่เจ็บคอให้หายก็พอ
งั้นพี่เขาย้อนกลับไปตอนนั้นตอนเจ็บขาที่ต้องยกเลิกทัวร์ที่อเมริกาเป็นไงบ้าง
ใช่ครับผม
ดีขึ้นไหมคะ
ตอนนี้ก็คือถามว่าดีขึ้นไหมดีขึ้นครับแต่ว่า คือทุกรอบที่โชว์เนี่ยหรือว่าทุกรอบที่ผมเต้นเนี่ยคือมันก็จะมีการพันขาครับผมคือล็อกข้อเท้าล็อกเอ็นเอาไว้ครับผมเวลาโชว์เนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ได้ทำให้แบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรครับไม่ว่าจะกระโดดหรือการเต้นเนี่ยแบบไอ แรงกระเทือนนะครับผมใช่ไหมครับแรงกระเทือน
แรง
ใช่ครับผมมันจะไม่เข้าถึงแบบว่าเอ็นมากครับผมคือแบบก็มีแบบว่าเป็นทีมที่คอยดูแลเรื่องขาผมแล้วก็ไปกับทุกประเทศทุกที่ที่ผมไป
ก็เรียกว่าใส่เต็มร้อยนะ
ใช่ครับผม
โอเคไหม
ครับขอบคุณมากนะครับ
บินเยอะแฟนๆเป็นห่วงแบบว่าเราบิน
เออ
บินจนงง
อ๋อไม่เป็นไรครับผมเอาจริงเรื่องบินผมก็
บินจนงงไหม
แอบตกใจอยู่เหมือนกัน <laughs> คือถามว่าเยอะ
แบบนั้นค่ะอย่างเวลาไปต่างประเทศเราถามหาของกินตลอดเลยเป็นแบบเป็นธรรมเนียมของเราเลยไหมคะ
คือผมว่าแบบเวลาไปแล้วแบบผมไปหา การที่ไปกินของที่อาหารถิ่นของเขาอะครับผมว่ามันเป็นการที่แบบว่า respect แบบว่าวัฒนธรรมของเขาแล้วก็ผมอยากรู้ด้วยครับว่าแบบว่าคนที่เนี่ยเขากินรสชาติกันยังไงแล้วเขาอยู่กันยังไงอะเวลาโชว์เนี่ยเราจะได้เอาแบบว่าความรู้สึกนั้นเนี่ยขึ้นบนเวทีด้วยแล้วมันจะทำให้แบบว่ามี connection กับแฟนคลับที่อยู่ประเทศอื่นด้วยอะครับผมก็เลยแบบว่า แบบชอบไปกินอะไรที่แบบว่ามันเป็นของแปลกตาหรือว่าเป็นของที่แบบว่าเป็น local มากกว่าแบบไปกินร้านที่มันแบบแฟนซีอะไร
โอเคอ่ะไม่แบบ insert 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 นิดนึง
ขอบคุณมากนะครับ
insert นิดนึง
insert นิดนึงโอเคโอเคได้ครับผมได้ครับ
เอาไปด้วยก็ได้ตอนนี้
ได้ครับ
แต่ราชมังนี่คือเธอเต็มร้อยเลยนะ
อะไรนะครับ
ราชมังนี่เธอเต็มร้อยเลยนะ
อะไรนะ
ราชมังนี่คือเธอเต็มร้อยเลย
เตรียมเต็มร้อยเลยคืออะไร
เตรียมตัวมาเต็มร้อยเต็มที่เต็มที่
อ๋อ
โอเคไหมครับ
พูดไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แบมแบมแบม insert insert
ยังบอกมาไม่ได้
แบมแบมครับแบมแบ
โอเคนะครับ
ม
ขอบคุณมากครับ
แบมแบมมอง กล้องเลยนะอุ้ยน่ารักมาก
แบมกล้องนี้หน่อยลูกแบมกล้องนี้มาโอเคแฟนคลับถามว่าตูนอ่ะ
มานะครับ
ตูนกลับมาหรือยัง
แบมจ๋าพี่ขอสายตาหน่อยได้ไหมเอ่ย
สายตาครับ
สายตากล้องนี้มองกล้องโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
หนึ่งสองสาม
แบมต่อกล้องนี้นะคะแบม
ได้แล้ว
ทางไหน
ตรงนี้ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันได้ได้
ได้เจอกันเจอกัน